สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเต้ก็จะมารีวิวนะคะ ชุดหน้าแมวเทาว่าในเซตเนี้ยเราจะได้อะไรบ้างนะคะ นี่แพ็กเกจก็จะประมาณนี้นะคะ ใส่ถุงซิปล็อกกันลมกันฝุ่นอย่างดีนะคะ เรามาแกะดูกันเลยจ้า อันดับแรกนะคะก็จะเป็นดินเบาเกาหลีสีขาว ห้าสิบ กรัมค่ะ สีเนื้อไปอีก ห้าสิบ กรัม สีดำไปอีก ห้าสิบ กรัมค่ะ มาพักเบรกดินกันก่อนนะคะ ด้วยโมนาซิลิโคนตาหวานอีกหนึ่งอันค่ะ อันนี้ก็สามารถไปทำชิ้นงานได้อีกหลากหลายเลยนะคะ ต่อมานะคะ ดินเบาเกาหลีสีเทาอีกหนึ่งร้อยกรัมไปเลยค่ะ นี่ดินอัดแน่นจัดเต็มเลยนะคะ ดินเกาหลีเนี่ยจะเป็นดินที่แห้งได้เองตามอุณหภูมิห้องนะคะ แล้วก็แห้งแล้วจะเบาเหมือนโฟมค่ะ